ต้นรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว กฎหมายเงินตรายังคงออกเป็นประกาศ เช่นเดียวกับสมัยรัชกาลที่ 4 เช่น ประกาศใช้เบี้ยสตางค์ทองขาวว่ามีคุณสมบัติดีกว่าเบี้ยทองแดงหลายประการ เช่น ทำอย่างประณีตเรียบร้อย ปราศจากความเปื้อนเปรอะและเป็นของเบา ถือไปได้โดยราคามาก เป็นประโยชน์แก่การซื้อขายจ่ายทั่วไปได้ดีกว่า กฎหมายที่สร้างความเชื่อมั่นแก่เงินตราของประเทศเมื่อ 100 ปีก่อนนี้ ปัจจุบันมีความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี ถึงขั้นที่ธนาคารต่างๆ อำนวยความสะดวก เช่น การโอนเงินระหว่างประเทศ การใช้บัตร ATM กดเงินผ่านตู้ ATM ในต่างประเทศก็ได้ กรุงศรีร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย